Whoa! Whoa! Everybody was kung fu fighting. I become fast as lightning. Although the future is a little bit frightening. It's the book of your life that you're writing.
มันบอกว่า
คืออะไรลง
มันบอกให้เก็บ
แล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้เนี่ย
ก็แค่เดินขึ้นมาเต็ง <laughs> เสียงดังอ่ะเอ้ยนั่นไงที่พื้นอ่ะใช่ปะโอ้โหเต็ง
สิบหก อ๋อ ใช่เลยโอ้ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้
เต็งไปไหนอะ
วิ่งดิ
นี่ออกมาเล่นหรือเปล่า
เต็งไม่ออกมา
มันไล่เขาวะ
เต็งต้องวนกลับออกมา เอ่อมันตามออกมาไม่ได้ เต็งอยู่ไหนอะ
เพราะมันตามเขาอยู่ไงเตง
Do you have any idea
วน
วันนี้ พี่พี่
how fast I am? I'm fast as fuck, boy!
โหมันไล่แล้วแบบมุมมันสูงมากเลย
ติดคือ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ตึงเออตึง
โอ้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 แม่เจ้าสวัสดีลุงช่อง
พี่อยู่งี้แล้วผมจะเข้าไปไงอะครับ
เสียงเพราะดีเหมือนกันนี่
โอ้ยกุญแจ อันนี้กุญแจอ๋อเจอคีย์สอง อันนี้แอบได้
แอบแอบ
สองพันสิบสอง เอ่อ ลูกสาวที่รัก
อืม
คารินะ
มาปะอุ้ยมันอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
เดี๋ยวเลย พระเจ้าว่าพระเจ้ากูตกใจ
มาไล่คุณไฟ
ฮะ
เต็งเขาวิ่งมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตกใจ <laughs>
เขาวิ่งมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เขาอยู่ที่เดิม
เหมือนมันอยู่แถวนั้นนะบีมใช่หรือไม่
เลือกกุญแจหนึ่งกับกุญแจสองเนี่ย โอ้โห
ไม่เลยพี่
เดินผ่านหน้าไป
ไม่ใช่เราเข้าไปมันจะ
โอ้ยโหค่ะโอ้
มันมีห้องที่ใช้กุญแจสามอยู่อะ
เจออันนี้อีกอันหนึ่ง
เจอคาตานะ
เอาเอาเออเอาไปวางให้ครบสี่สี่ที่
มาตรงไหนเนี่ย
เออเนี่ยเดี๋ยวเต็งมันมา เต็งมา
โอ้สวัสดี อันนี้มันน่าจะเป็นทางตัน
ต้องไปวางตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันบอกให้วางทีดีนะ
อืม
ท่านแน่ปิดใส่หน้าเลย ดีนะว่าตอนตายมันไม่จำสแกร์
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ตอนปีสองพันสิบสี่มีบางอย่างแปลกๆเอ่อตรงใต้บันไดเอ้ยข้างบนใต้บันไดอะไรเออฉันล็อกประตูไว้แล้วก็เออเดี๋ยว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 ฉันล็อกประตูแล้วก็เพื่อให้
อะไรนะ โอ้อีอาคาตานะ
ความปลอดภัย
วันนี้เพื่อนเข้าไหม อ้าวไม่เข้าเหรอเพื่อน
เข้าเหี้ยผีไล่
นี่ไงห้องกุญแจสามอยู่นี่ โลกอยู่ไหน
ผม อยู่ใน ตู้ เฮ้ย
ดีนะว่าตอนตายมันไม่จำสแกร์
อันนี้อะไรดาบคาตานะ
นี่ไงนี่กุญแจหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งของไงอ่ะ
ทิ้งไป
อ๋อกด จี ขึ้นมาเลือกของได้เดี๋ยวนะ ไปเปิดห้องหนึ่งก่อนเดี๋ยวห้องหนึ่งโอ้ยเวน
โอ้
ห้องนี้มันปิดประตูได้เลย
ผมพูดไปไหน
มันไม่มีประตูด้วยซ้ำ
ม
เฮ้ยเตงปิดประตูใส่เขาทำไมอ่ะ
ี แล้วเตยัง
เตง เอ้
<laughs>
ย อ่า
เขาไม่เห็นเตงอ่ะ
นี่ไงเจอละ
มันไปแล้ว
โอ้ย
นี่ไงวางบนนี้ เต็งเต็งเต็งเอาคาคาตานะเอาเอาเอาวางครบหมดแล้ว
พัฒนาหายไปแล้ว
ครบหมดแล้วเหลือตามหาของต้องคำสาปอีก อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นเหลืออีกชิ้นเดียว อีกแค่ชิ้นเดียว
อันเนี้ยนี่ไปไหนอะอ๋อนี่คือทางออกเหรอโอ้ my god
อีกแค่ชิ้นเดียว ชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนอะแล้วเต็งออกมาได้ไหมนะ
รู้สึกเหมือนซูมเข้าอะไรมีอะไรฉัน
มันยังเดินติดอยู่
ถ้าถ้าเกิดว่ามันมันออกมาจากตรงนั้นเต็งบอกนะ
โอ้
นี่ไงชิ้นสุดท้ายเจอละ คนละคนละ อยู่ในถ้ำจริงด้วย
จำสแกะอู้
ได้มาห้องใต้ดินแล้ว
เนี่ยอะไรดึง
ดึง ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Mimic โยกเยอะมันน่ากลัวนะรู้ไหม
ไปเลยพิกาจู
แบบว่าโยกไปอาจจะเจออะไรก็ได้อะอะไรเงี้ย
เออ อะอาอะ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 อาอะอืมอะไรวะน่ะทางนั้นน่าสนใจกว้างเหลือเกิน
โหนเลยโหน
ไม่โหนแน่นะ
โหนเลย
อย่ากลัวไป ฉันต้องการความช่วยเหลือและฉันจะ ตอบแทนคุณเอง เธอคือตัวอะไรเธอคือใคร
ไว
เราไป
เอ่อ ตรงนั้นไม่สำคัญแต่ว่า วิธีที่จะ เปิดประตูก็คือให้ตามฉันมา โอเค อย่าจำสแกร์กันก็พอ มันบอกว่า
เออเออเออ
ให้หยุดเจ้านี่
เสียงดาบอะไรช่องชิง
ให้หยุดไอ้น้ำ หาท่อให้ครบหกอัน รอด้วย Turn the wall อ๋อ
เออ
หมุน wall โอเค นี่ไง มี wall สองอันเลย หมุนเลย หมุนเลย มันต้องหมุนอีกวะ หมุนได้แค่นี้เหรอ
มันก็จะมีอีกนะเออตรงนี้ก็มีวอลอีก
มันต้องหมุนจนสุด มันต้องหมุนจนสุด
อ้าวโอเคเลย
เต็งดูเลขข้างข้างล่างด้วย
ไม่ใช่เขา
ก็ที่เต็งบอกหมุนจนสุดอะถ้าหมุนอีกรอบนึงมันจะไม่มันจะไม่ได้ผลนะ หมุนแค่รอบเดียวพอ
อันนี้หมุนไปยัง
หมุนแล้ว
อ่า แล้วอันนี้เราหมุนหรือยัง
กี้มันขึ้นห้าทำไมมัน
นี่ไงสี่
ทำไมเหลือสี่
เออ
อีกอันนึงอะ
เอาสามแล้ว อันนี้สี่แล้ว เมื่อกี้ใครใครเผลอไปหมุนผิดอันปะ
เออคุณลองมือ เดี๋ยวคุณลองหมุนอันนี้ดิ
อันนี้ปะ ไม่ใช่
เอออันนี้ไม่น่าใช่เอ้ยไม่น่า
หมุนกลับคืนด้วยนะ
แล้วทีละ ทีละอันก่อนมา
สี่แล้วอ่ะ
เออ อันนี้สีแดงตรงนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวลองสีฟ้าแป๊บนึง
โอเค
มันไม่หา
เอาฟ้าไม่ลดอ่ะ
เนี่ยห้าแล้วก็พอ
เอาห้าแล้วห้าแล้วเอา
เนี่ย
ฉันงงไปหมด
นี่
อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึง
โอเค อันนึงเลยอันไหนเอ่ย สีฟ้าคือหมุนไปแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ทำไมมันเหลือสี่อ่ะ
อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดยัง
อืม หมุนไปแล้วนะ
ลองนับไหมฟ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
อันนี้ก็
สี่ ห้าเอ๊ะอันนี้หมุนไปยัง อันนี้ยังไม่ได้หมุนอันไหนที่ท่อมีลมอ่ะก็คือยังหมุนไม่เสร็จเจอละอันสุดท้าย คอมพิวไปครับ
เอ๊ะต้องไป โอ้
ไม่เงาไฟมันดูแบบ น่ากลัว
กดปุ่มสิบปุ่ม
เสียงมันด่าไปแค่ฟุ้งฟิ้ง
ปุ่มไหนก่อน
ตรงนี้มีปุ่มตรงนี้ก็มีปุ่ม เฮ้ย มีเสียงเหมือนตัวอะไรด้วยลองนะ
คือต้องกดให้มันเป็นสีแดงหรือสีเขียว
กดให้เป็นสีแดง แล้วตรงนี้มีอีกปุ่ม
สามละ
อันนี้ทางออกแน่เลย
อ้าว
ถ้าอะ
ห้องมันเปิดเข้าไปได้นะข้างในห้องมีปุ่มด้วย
หุ้ย
ว้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใจหมด เอ๊ะ
เสียงปิดประตูอย่างดังเลยกับเสียงปืน
ปุ่มสิบปุ่มเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เสียงมัน อู้
โอ้ยเหี้ย
เจ๊
ห้าละห้าละ ตรงนี้มีอีกปุ่ม
ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยววนกลับไป
จริง
แต่ประตูปิดหมดเลยอะแล้วต้องเปิดประตู
เราเราวิ่งโคตรไว
ได้แปดละ
เฮ้ย
สุดยอด ไป ว่าผ่านห้องไหนต้องเปิดทิ้งไว้แล้วมั้งเนี่ย
ได้เก้าเห็น เอ้ย สิบ
เออ
ไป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 
ไปไหนอะไปไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่เห็นเหรออะไรคอยาวเนี่ยเต็งเดินใส่มันเลย
ไอ้คนคันโยก
มัน
เดี๋ยว
โยกอะไรวะ
<laughs> คันโยกยืดมัน
อ๋อไม่ใช่ไอ้นั่นผี
มันยื่นหัวออกมาเลยคันโยก ว้าย
เอ๊ะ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 
ระวัง เฮ้ยสู้ ฉากแอคชั่น
เอ้ยจูจู
ช็อตนี้ช็อตนี้ต้องวิ่ง
จูแล้วคือ
เดี๋ยว
เต็งเขาวิ่งไม่ออก เต็งเขาวิ่งไม่ออก
มันวิ่งออก
อ้าย
ละ
ใช่เหรอ
อืมกด W เฉย
แต่เขา เออเออ
เออว่ะ
เมื่อกี้น่าจะบัง เจ้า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 
ชอบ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 ตรงไหนวะ ใช่ใช่ วิ่งวิ่งเร็วเกินอ่ะ
วิ่งแบบ
ทางนี้
โอ้หัวทะลุมาเลย
ฉันอยากให้นายฟังเอ่อลูกสาวของฉันติดอยู่ข้างล่างนี่ฉันมาเพื่อจะปลดปล่อยนาง มาบอกตอนนี้เนี่ยนะ นางอยู่ข้างหลังประตูเนี่ยแหละที่ไหนสักที่ โอ้โน
พร้อมเลยพร้อมเลยปิว
วู
เอาไปทางไหนวะไป
้ วู้ ไม่รู้สัญชาตญาณล้วนๆเลย
โอ้
โอ้ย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 
โอ้ย
ไหนอะกูต้องไปไหน
เอาดึงไม่ขึ้น จะแง่ออกมาอีกไหม
มันโดนโซ่ล่ามมาแล้วเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว
หลบคืออยากหลบอ่ะ
แปลกจริงๆฉันเหมือนคุ้นๆว่าฉันเคยเห็นโซ่พวกนั้นมาก่อน นายคงสังเกตแล้วว่าบางอย่างมันแปลกๆที่นี่ ฉันชื่อฮิโตชิ
อิโตชิ
แต่เรื่องไม่สำคัญเอ่อทุกทุกอย่างแปลกไป
อิโตชิปะ
วิญญาณของลูกสาวฉันติดอยู่ที่นี่ด้วยโซ่พวกนั้น ได้โปรดปลดปล่อยนางซะ ฉันจะช่วยนายเอง
ฉันต้องไปทางไหน
ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยลูกสาวเธอเองว่าแต่ หลังจากนั้นก็ช่วยบอกทางออกด้วยเอ่อไปทางไหนเต็ง
ถังที่เรามาเมื่อกี้
อันนี้คือห้องที่เรามาเมื่อกี้
อ๋อ
อะ
เอ้ยฉันจะไปไหนเนี่ย
เสียงอะไร นี่มันที่ที่เธอโดน เอ่อตรงโดนขังไว้ โอ้โหเสียงน่ากลัวมาก
เพื่อแปะข้างหลัง
ลูกสาวเธอเป็นใครเนี่ย เธอ เอ่อ ไม่ต้องห่วง ก็แค่ต้องหาห้องที่มีเชือกพันอยู่ แล้วก็ฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ห้องที่ถูกผูกไว้
นางคงไม่ใช่ไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้หรอก
นั่นสิ มันบอกว่าระวัง ระวังด้วย
ทำไมไปไม่ได้
เนี่ยหาห้องที่
เออใครมันถึง
หาห้องที่
เขาเข้าไปไม่ได้จริงเขาโดนกั้น
เขาวงกตเหรอ อ้าว
มันคุยเสร็จยังอะ
ไม่มีอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
ทำไมตัวเต็งมัน มันบินมาเลยอะรอบเนี้ย เต็งรีตัวได้ปะรีตัวอีกรอบ ตรงนี้น่าจะไม่เป็นไรน่าจะเกิดใหม่ได้เพราะว่า เกิดไหนอะ
โอ้ เฮียตกใจ
ห้องที่มีอะไร
นางก็ผีตัวที่เราหนีมาแน่
อืมนั่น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 ก็น่าจะวิญญาณวิญญาณลูกสาวนางที่ตามฆ่ามัน
ไปไหนวะ
ห้องที่มีเชือก
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ห้องที่มีเชือกห้องที่ถูกพันไว้ นี่อะไรอะอะไรนะ
เหมือนมันมาแล้ววะวิ่งก่อน
นี่ไง
อันนี้อะไรอะ
ห้องนี้ไงห้องที่มีเชือกพัน มันบอกว่าต้องเข้าไปให้ได้หาอะไรมาพังเนี่ยมีคาตานะอยู่ตรงเนี้ย ใช้ได้ปะ เอ้ยไม่ได้เหรอมันวิงวิงอะเต็งหยิบได้ปะ
อุ๊ยเฮีย
เต็งหยิบ ได้ปะ
หยิบไม่ได้
โอเค คาตานะอีกแล้วอ๋อเดี๋ยวเราต้องมาเอาคาตานะไปตัดเชือกแน่เลย โอ้ยเสียงมันน่ากลัวอ๋อเปิดไม่ได้อีก
เจ๊งเจ๊งเยอะแล้ว
อะไรอ่ะ
ฮะ
แฉลง
สุดยอด
โคบา
ใช่แรง
สุดยอดแต่เราต้องไปแล้วเต็ง
อ้าว
วิ่งด้วยวิ่งด้วย
ข้างหน้านี่ ตาดีมาก มองไม่เห็นกันเลยกันเลยกันเลย มีคาตานะอยู่หกเล่ม รอบๆนี่ต้องหาแล้วก็ ต้องหาให้ครบหกอันเพื่อเปิดประตูไปหาลูกสาว
คาตานะตัด
โอเค มีตรงนี้หนึ่งอัน
แยกกันหาก็ได้นะ
ได้เลย
คาตานะหก
โอ้ย
อุ้ยพี่เฮีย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 
มึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหมวิ่งเถอะวิ่งเราวิ่ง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 อืมแดงมาเชียร์คุณพี่
ไม่ดีเฮีย เอาหกไปแล้วใช่ปะ
คาตานะห้าเราหกกับห้าขาดอีกสี่
มึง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 วิ่งต่อไป
เจ๊ง
คาตานะสอง
เลยเพื่อน วิ่งต่อไปเลย
เจ๊ง
มึงวิ่งไปเลยบีมมึงวิ่งไปเลย
ไม่เขากลัวมันตกเอาไปเอาไปนี่ก่อนได้ไหมเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังก
คาตานะสี่ขาดอีกสองอ่ะอีกสอง
ู มันไม่อยู่กับกูละ
อะไรอ่ะ
ขาดอีกสอง
ขาดอะไรบ้างเลข
ไม่รู้
หรือมันหยิบได้หมดมันหยิบได้หมดใช่ไหม
อันนี้หมายเลขอะไรอ่ะ
มัน มันน่าจะต้องครบหนึ่งถึงหกแหละแต่ว่าคุณระมังระวัง
เออกูวิ่งกูวิ่ง
แล้วมันติดกำแพงโอ้แล้วมันมันติดอยู่ตรงคาตานะเลยนะคาตานะหนึ่งมันกด
โอ้โห
ครบสองห้า
จีดูได้โอ้สวยละแต่ถ้าวิ่งตัวเรามันตลกดี
สามกับ
อ่าเจอสามแล้ว
หยุดตามสักทีสามอยู่ไหนอะเต็งจะได้ไปเอา
ขอระมังเจอระมังเจอ
ที่ตรงไหนคนละมั่ง
ระมังเอามาวางเลยก็ได้มั้ง
เอ๊ะเขานึกว่าเขาหยิบไปแล้วนะนี่เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อคาตานะหกอยู่ในมือนี่ครบแล้วแล้วไงอะ
ไปวางว่ะนี่ไง
วางอ๋อมันวางก่อนได้เขานึกว่ามันต้องหาทีเดียว <sighs>
ต่อ อย่าให้มันเจอ
กวางไปต่อวะ
ต้องไปประตูประตูไหน
มันเหมือนมีเสียงประตูเปิดแล้วปะ แต่เสียงประตูอยู่ข้างหลังเราอะ
ไม่เอ๊ะมัน เหมือนจะมีประตูอันหนึ่งว่าที่มันปิดอยู่อะกูเห็นอยู่ตรงที่มันอยู่ตรงใกล้ๆคาตานะสามอ่ะ
นี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
วิ่ง
วิ่งแบบจำเอา
อันนี้อะไรอะประตูหรืออะไร
เอ้ย
<laughs> นั่นไง
แม่เจ้า
มันบอกว่าให้พังโซ่ทั้งสองพังไง
ก็ลูกสาวเองนี่แหละไล่ฆ่าฉันน่ะ
เงียบ
อุ้ย
มันน่ากลัว
เงียบ
พังไงอะ โอ้ยมัน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เสียงมันน่ากลัวอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยมันบอกให้พังพังอันนี้เหรอ พังไงอะ
อะไรวะ
กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะพังเหรอ
มันต้องมีอะไรที่มันต้องมาตัด
พังแล้วพังแล้วกดกดกดไปกดกดกดซ้ำกดซ้ำ
อืม
พังแล้วเอออะอะ
เอ้า
รู้ว่าเสียใจแต่ช่วยร้องไห้ให้มันเหมือนคนปกติได้ไหม
มันเป็นผีฮัลโหล
Are you okay
ฉันรู้ว่าเธอก็ถึงจะเป็นผีเธอก็ยังมีความเป็นคนอยู่ เพราะฉะนั้นช่วยทำตัวให้เหมือนคนหน่อย
ทำไมตามันแบบ
คงโดนคำสาปแล้วอะไร ไป
เอ๊ะ
ขอบคุณ ประตู ไปที่ถ้ำได้อยู่ตรงนี้แล้วว่าอะไร ยังมีอะไรนี่ฉันจะต้องไปต่ออีกเหรอเนี่ย ใช่ แล้วถ้าเกิดไปไม่ทันแล้วก็ถ้ำมันอาจจะถล่มแล้วนายก็จะติดที่นี่อยู่ตลอดกาล
อะโอ้โหโอเคเลย